สวัสดีค่ะกลัดนะคะ วันนี้มาดึกนิดนึงนะคะ มาสักห้าทุ่มเลยนะคะ คือตอนนี้ทุกอย่าง completely เรียบร้อย นอกเหนือจากหนังสือที่เราเขียนขึ้นมานะคะทำแจกให้กับผู้ประกอบการที่เป็นร้านค้าที่เข้าโครงการในส่วนของเราชนะนะคะ คนละครึ่ง หรือแม้กระทั่งว่าโครงการธงฟ้า หรือแม้กระทั่งว่าแม่ค้านะคะ ค้าขายออนไลน์ หรือว่ามีหน้าร้านก็ตามเนี่ย ดังนั้นในโครงสร้างหนังสือที่เราเขียนมาสำหรับการค้าขายในรูปแบบของบุคคลธรรมดานะคะในขณะที่บัตรก็พัฒนาเขาเรียกว่าในขณะที่บัตรกำลังเขียนหนังสืออยู่เนี่ยนะคะ ก็เลยหันไปถามทางทีมโปรแกรมเมอร์ นะคะที่เรามีอยู่แล้วเราพัฒนาโปรแกรมอยู่แล้วเนี่ยนะคะถามว่าเราเขียนโปรแกรมคำนวณภาษีทันไหมเพื่อที่จะออกมาพร้อมกับคู่มือนะคะสรุปก็คือนะคะ ทางหุ้นส่วนครัวที่เป็นบริษัทโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะคะ ไอ ที เนี่ยเขาก็บอกทันครับเพราะเราเขียนไว้อยู่แล้วนะคะสรุปเลยก็คือว่าคู่มือเสร็จเรียบร้อยตอนนี้หน้าแฟนเพจสามารถดาวน์โหลดได้รวมถึงมีโปรแกรมคำนวณภาษีให้ กลัวว่าเอ๊ะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยนะคะเวลาเอาหนังสือไปอ่านแล้วเนี่ยเอ๊ะแล้วพี่อยากจะคำนวณภาษีตัวเองจะทำยังไงพี่คำนวณไม่เป็นนั่นนี่นู่นนั่น คีย์เข้าไปเลยค่ะอ่ะนะคะวันนี้ก็เลยมาเอาคลิปนี้อธิบายให้ฟังพอดีพรุ่งนี้เช้าขวัญบินไปหาดใหญ่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะออกจากคอนโดตั้งแต่แปดหกโมงครึ่งนะคะหกเจ็ดแปดบินแปดโมงโอ้โหกลัวว่าพรุ่งนี้จะไม่มีเวลาในการทำให้ดังนั้นวันนี้นะคะก็นะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะอยากพาทุกท่านมาดู เนื้อหาสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอให้ดูหน้าจอสักหน่อยหนึ่งโอเคไหมคะ มากา นี่ค่ะ โอเคดังนั้นนะคะตอนนี้คู่มือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคู่มือสามารถดาวน์โหลดนะคะเป็นเราเรียกกันว่าเป็นฟลิปแบบ อีบุ๊กแบบนี้ได้ทั้งหมดแปดสิบสามหน้านะคะเราวางกันเองค่ะทีมกราฟิกเราวางกันเองนะคะนี่เรียนรู้ทำใจปรับตัวแบบนี้นะคะคุณเปิดได้เลยนะคะคู่มือจะเป็นแบบนี้ สารบัญมีให้อยู่นะคะบอกว่าจะมีการเล่าเรียงยี่สิบประเด็นคำถามนะตอบอย่างละเอียดเลยตอบแบบตรงๆด้วยนะคะถ้าสรรพากรไม่อยากอ่านแล้วลำบากใจก็ปั่นผ่านได้เลยนะคู่มือนี้นะคะต่อมาเนี่ยสิบขั้นตอนในการจัดการภาษีบางคนบอกว่าโอ้โห อ่านแล้วแต่ไม่รู้ต้องทำอะไรก่อนเราทำให้สิบขั้นตอนแล้วมีการสรุปภาษีให้นะคะอ่ะนี่ก็ไล่เรียงมาอันนี้ถ้าคุณใช้ มือถือก็เปิดอย่างนี้ได้เลยนะอย่างนี้ได้เลยนะคะอ่าอันนี้เป็นกราฟิกที่น้องๆนะคะทีมงานของแฟนเพจบัญชีง่ายทำขึ้นมา นี่สิบขั้นตอนมีการบอกว่าทำทีละขั้นตอน เริ่มเลยค่ะสิบขั้นตอนหนึ่งทำอะไรบ้างมีตารางให้คุณไปกรอกก็ต้องเก็บรายได้แบบนี้รายได้จากโครงการเงินสดรับโอนนะคะขั้นตอนที่สองให้ตรวจสอบเรื่องแวตต้องทำอะไร สอนเป็นขั้นตอนสิ่งที่คุณเห็นคือฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อาจจะเรื่องแวตต้องออกใบเสร็จเป็นยังไงมีให้นะคะดังนั้นนี่เป็นขั้นตอนให้หมดทุกสิ่งอย่างนะคะเสียภาษียังไง ถ้ายังอยากเป็นบุคคลไม่อยากเสียภาษีมาก คุณต้องสู้ในการจัดการในเรื่องของใบเสร็จยื่นค่าใช้จ่ายตามจริงนะคะโอ้ไปถึงสิบขั้นตอนนะคะนี่ก็ไปถึงสิบขั้นตอนนะคะอ่ามีการคำนวณให้ด้วยร้านค้าจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ยังไงนะคะจัดการคำนวณให้หมดทุกสิ่งอย่าง รวมไปถึงสุดท้ายเป็นสรุปภาษีเห็นไหมคะสรุปภาษีอ่าก็จะเป็นสรุปให้คุณอ่านง่ายๆแต่ประเด็นคือตรงนี้ นี่ นะคะโปรแกรมคำนวณภาษีพอคุณสแกนนะคะเดี๋ยวตัวตัวจริงจะมี ยู อาร์ แอล ตรงนี้เดี๋ยวกดแล้วคุณก็จะเด้งไป นะเด้งไปหน้าเว็บไซต์อันใหม่ของครูอาจจริงๆจะเปิดตัวกลางเดือนนะคะอันนี้ก็เอามาให้ลองได้ใช้ก่อนพอคุณเข้ามาในหน้าเว็บไซต์คุณจะเห็นข้อมูลเต็มไปหมดเลยนะคะให้คุณเข้าไปคลิกตรงนี้ค่ะคำนวณภาษีอันนี้ฟรีนะคะใช้ได้ฟรีเลยแล้วคุณเป็นภาษีบุคคลนะภาษีของบริษัทจะมีนะคะหลังกลางเดือนเป็นต้นไปจะมีให้ให้คำนวณแล้วคุณไปคำนวณภาษีบุคคลกรอกเลยค่ะงานนี้กรอกง่ายมากนะคะกรอกง่ายมากกดให้ดูสักนิดหนึ่งนะคะ อ่า control ลบหน่อยปึ๊บอ่ะโอเค อันนี้นะคะก็จะบอกว่าเป็นสี่สิบมาตราสี่สิบวงเล็บไหนมีตั้งแต่สี่สิบวงเล็บหนึ่งจนถึงวงเล็บแปดค้าขายอยู่วงเล็บแปดตรงนี้นะคะคุณมีรายได้เท่าไหร่คุณใส่เข้าไปยกตัวอย่างเช่นนะคะคุณบอกว่าคุณมีรายได้ประมาณสัก ล้านห้าสมมติล้านห้านะคะกรอกเข้าไป หน่วยสิบ โปรแกรมเมอร์ทดสอบกันเมื่อสักครู่นะคะก็คาดหวังว่าจะไม่มีบั๊กอะไรนะคะ อ่ะ อันนี้เห็นไหมคะค่าใช้จ่ายอ่ะตรงนี้ค่ะคำนวณให้เลยเพราะว่าเหมาจ่ายอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณพี่บอกว่า พี่อยากหักตามจริงได้ไหมได้พี่ก็มากรอกรายได้กรอกค่าใช้จ่ายตามจริงไปแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเราเตรียมใบเสร็จไม่ทันแล้วก็ต้องมาเป็นเหมานะคะเมื่อกี้สมมุติบอกว่าอยู่ที่ล้านห้า อ่าล้านห้าห้าแป๊บนึงก็ถอดเมาส์ไปซะละ อ่าสักครู่นะคะ อ๋อยังมีเมาส์อยู่สักครู่เอ๊ะ มีคีย์บอร์ดมาอ่าโอเคล้านห้า อ่าล้านห้าปุ๊บเรียบร้อยคำนวณค่าใช้จ่ายให้ auto อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กด next ค่ะต่อไปเป็นการใส่ในเรื่องของลดหย่อนค่ะเห็นไหมคะอ่าคุณมีบุตรไหมสมรสหรือเปล่านะคะมี มีบุตรไหมใส่จำนวนบุตรไปได้เลยสมมุติคุณบอกว่าอ่าโสดถ้าคุณติ๊กว่าไม่มีบุตรโสดตรงนี้จะคีย์ไม่ได้เลยเพราะมันต้องเข้าเงื่อนไขนะคะเสร็จปึ้งก็จะมาบอกว่าคู่สมรสมีไหม อ่า นะคะแล้วก็จะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ถึงเกณฑ์ไหมกี่คนถึงอ่ะสมมุติป้าม้าสองคนถึงคีย์สองคนก็ไปทุกอย่างขึ้นมาทันทีนะคะประกันชีวิตมีไหมบอกว่ามีเต็มแสนเลย อ่ามีอะไรอีกอ่ะดอกเบี้ยบ้านนะคะ ใส่เข้าไปตามจริงไปได้เลย ถ้าไม่รู้ต้องใส่อะไรต้องทำยังไงข้างบนมีเขียนคำสั่งเอาไว้เห็นไหมคะ อ่าพอคุณใส่เสร็จปึ้งนะคุณบอกว่าอ่าขอคำนวณหน่อยซิลดหย่อน โปรแกรมจะดึงมาให้เลยว่าสรุปคุณมีลดหย่อนเท่าไหร่อ่ารู้แล้วลดหย่อนมี สามแสนสอง หมื่น กดคำนวณภาษีภาษีจะถูกคำนวณให้เลยนะคะว่าเมื่อกี้ที่มีรายได้ล้านห้ามีลดหย่อนประมาณที่อย่างบอกไปต้องเสียภาษีถึงเรทอะไรคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเสียอยู่ที่ทั้งหมด หกพันห้าร้อย บาทตามวิธีที่หนึ่งคำนวณตามวิธีที่สอง เจ็ดพันห้าร้อย สรรพากรบอกว่าอะไรคะ วิธีใดมากกว่าใช้วิธีนั้นดึง เจ็ดพันห้าร้อย ลงมาบอกว่าคำนวณตามวิธีที่สองเรามีหักหน้าที่จ่ายไหมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ถ้ามีก็ใส่ไปมันจะคำนวณภาษีให้จบนี่คือโปรแกรมที่ทางเราบัญชีอย่างง่ายนะคะมีการ พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะคะจริงๆอันนี้มันจะต้องมีการออกนะคะเปิดตัวพร้อมกับเว็บไซต์ เอส เอ็ม อี Academy นั่นเองนะคะแต่อันนี้เอามาให้ใช้ก่อนเพื่อให้คุณเนี่ยได้ อ่านหนังสืออ่านคู่มือ พอจบนะคะคุณสามารถที่จะคำนวณภาษีได้ มีคนถามว่าทำแจกฟรีต้องทำขนาดนี้เลยเหรอฟรีขายเราทำเต็มที่ตลอดแล้วทำเสมือนว่าเราทำให้คนในครอบครัวใช้ดังนั้นสิ่งที่คุณมั่นใจได้เลยว่าครูอัดและทีมงานเพจบัญชีอย่างง่ายนี่ยังอยู่ออฟฟิศคงต้องเดินกลับนะอาจจะเคอร์ฟิวอาจจะบางนอนออฟฟิศนะนะคะนี่ผู้จัดการได้หัวเราะบอกว่าถ้าตำรวจเรียกอาจจะบอกให้ตำรวจมาเก็บตังค์กับครูอัดนะคะเราก็บ้านอยู่ใกล้ๆนะคะหนึ่งนาทีถึงไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยววิ่งวิ่งกลับบ้านเอาดังนั้นเนี่ยก็เต็มที่เสมอนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางไปหาดใหญ่ตั้งแต่เช้านะคะก็เลยวันนี้ต้องขออนุญาตไลฟ์ช่วงดึกหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าอาจจะมีประโยชน์ส่วนท่านไหนที่ต้องการเป็นรูปเล่มรอก่อนพรุ่งนี้จะ เขาเรียกว่าพรุ่งนี้จะเอาต้นฉบับไปปรึกษาโรงพิมพ์ทำการรีวิวนะคะอีกรอบหนึ่งเตรียมเข้าสู่กระบวนการพิมพ์ขวัญออกทุนทรัพย์ตัวเองก่อน หนึ่งแสน บาทสำหรับการพิมพ์ประมาณ ห้าพัน เล่มเดี๋ยวจะแจกเลยตอนแจกขอนะคะ คือเราขอเขาเรียกกันว่าอะไรนะพี่พี่ส้มพี่พี่ดาเก็บของเลย เราขอ อาสาสมัครนะคะสำหรับการเอาไปกระจายท่านไหนบอกว่าครูอาจเดี๋ยวพี่ขอห้าสิบเล่มเพราะเราจะส่งไปทีละห้าสิบเล่มขอห้าสิบเล่มเดี๋ยวพี่เอาไปกระจายแถวตลาดแถวบ้านได้เลยคุณพี่อาจก็จะส่งทีเดียวไปห้าสิบเล่มฝากพี่กระจายหน่อยนะนะคะใครได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ไปเอาไปปริ้นอ่านเองได้ใครอยากได้ไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วเดี๋ยวไปส่งต่อให้เพื่อนได้เชื่อเลยค่ะว่าร้านค้าเนี่ยนะคะต่างๆมีมากกว่า ห้าพัน ร้านค้าแน่นอนเราทำได้ประมาณ ห้าพัน เล่มนะคะกับเงินทุนประมาณแสนหนึ่งเนี่ยลองดูค่ะว่าถึงมือใครแล้วก็ฝากแบ่งปันกันต่อไปแบบนี้น่าจะดีกว่าก้าวข้ามความไม่รู้ไปพร้อมๆกันนะคะเพจบัญชีอย่างง่ายทำอะไรให้ได้ทำเสมอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแฟนเพจบัญชีอย่างง่ายขอบคุณในทุกๆการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นงานสัมมนาคู่มือใดๆก็ตามขอให้รู้ว่าในฝั่งของการดูแลในเรื่องของความรู้ที่เป็นฟรีเราทำเสมอมาแล้ววันนี้นะคะ ครูอัดบอกได้เลยค่ะว่าถ้าไม่มีน้องๆทีมงานนะคะเราทำไม่เสร็จอย่างแน่นอนเดี๋ยวจะใส่รายชื่อเด็กๆเข้าไปด้วยนะคะตอนนี้บางคนนอนออฟฟิศแล้วกลับบ้านไม่ได้ติดเคอร์ฟิวนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากผลงานหนึ่งเอาไว้ด้วยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะให้กับ ธุรกิจในประเทศไทยวันหนึ่งพอเรารู้เรื่องภาษีมากขึ้นนะคะเราเรียกกันว่า ความเสียเปรียบต่างๆมันก็จะน้อยลงความไม่รู้พอมันได้ถูกแก้ไขเราจะทำการค้าได้ราบรื่นขึ้นเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ สบายใจ นะคะนอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ